คำแนะนำเรื่องของเหลวและการตรวจค้นก่อนขึ้นเครื่องบิน ที่มาของข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยก่อนไปนะ สิ่งที่ไม่ควรจะแพ็คลงไปในกระเป๋าใหญ่ของเรา คือเขาเรียกว่า check baggage ก็แน่นอนว่าของมีค่าต่างๆ ก็คือควรจะนำติดตัวเอาไว้ อย่างตามรูปเนี่ยแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆ มือถือกล้องถ่ายรูป อัญมณีเพชรทั้งหลาย แล้วก็เงิน แล้วก็ทองออฟเสริม เอกสารสำคัญทั้งหลาย พาสปอร์ตเนี่ยต้องติดตัวเราอยู่แล้ว เอกสารสำคัญอื่นๆ ทั้งหมดก็ต้องเก็บไว้กับตัว แล้วก็พวกบัตรต่างๆ คือสิ่งที่เราต้องระวังก็คือของที่จะใส่ในกระเป๋าใหญ่ เรามีกระเป๋าใหญ่ เรามีกระเป๋า carry on ก็คือกระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่อง ก็เราโหลดกระเป๋าใหญ่ไปใช่ไหมไปติดต่อที่เคาน์เตอร์สายการบิน ยื่นพาสปอร์ตให้เขา แล้วก็เอากระเป๋าวางโอเค น้ำหนักไม่เกินโหลดไปได้ boarding pass มา แล้วก็จะเหลือกระเป๋าที่ติดตัวเรา โอเค ก็คืออะไรที่ไม่ควรใส่ในกระเป๋าใหญ่ อันนี้ต้องแล้วแต่ประเทศปลายทางว่าเขาห้ามอะไรหรือเปล่า แล้วนอกนั้นก็คือพวกของมีค่าที่บอกที่ไม่ควรจะใส่ในกระเป๋าใหญ่ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ power bank ห้ามใส่ในกระเป๋าใหญ่ ต้องนำติดตัว จะโดนถามตลอดแหละ ตอนไปเช็คอะที่โหลดกระเป๋าอะว่าในนี้มี power bank ไหม แล้วก็พอได้ boarding pass ก็คือบัตรที่ขึ้นเครื่องบินปุ๊บ เราก็จะไปขั้นตอนถัดไปก็คือจุดตรวจค้น security check ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลนี้ก็ใช้ได้ทั้งการขึ้นเครื่องบินภายในประเทศ แล้วก็การขึ้นเครื่องบินออกนอกประเทศไปต่างประเทศด้วย เพราะว่าไม่ว่าในหรือนอกประเทศเราก็ต้องผ่าน security check จุดตรวจค้นนี้ทั้งสิ้น แล้วก็เห็นในนี้เพิ่งใช้ 23 มิถุนาปี 62 ก็คงมีคนโดนกันไปบ้างแล้ว น้ำพริก น้ำแกง น้ำจิ้ม ในปริมาณเกินกว่าที่กำหนดที่เคยผ่อนปรนให้ก็จะไม่ได้รับการยกเว้น ผู้โดยสารต้องนำไปกับสัมภาระที่บรรทุกใต้ท้องเครื่องบิน ก็พวกน้ำแกง น้ำจิ้ม น้ำพริกก็ถือว่าเป็นของเหลว เราก็อาจจะจำง่ายๆว่าสิ่งที่ต้องระวังก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยต้องระวังคือ 1 คือของเหลว 2 คือ power bank แค่นี้ที่เหลือก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ของเหลวในนี้ก็คือ มันมีหลายแบบนะ ทั้งเจล ทั้งน้ำ ทั้งครีม ทั้งมาแบบน้ำพริก ถ้าเกิน 100 ml ก็ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ในกระเป๋าถือแต่ถ้าเกิดเป็นกระเป๋าโหลดใต้เครื่องเนี่ย ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้จำกัด ถ้าตามในนี้ก็คือเนี่ยขนาดบรรจุภัณฑ์คือจริงๆแล้วเขาดูที่ข้างขวด ว่ามันเกิน 100 ไหม ถ้าเกิดเกิน 100 แต่ว่าของจริงอาจจะกินน้ำไปจนเหลือแค่นิดเดียวแต่ว่าข้างขวดมันบอกว่าเกิน 100 ก็ต้องทิ้ง ฉะนั้นถ้าเอาขวดน้ำไปก็ต้องกินให้หมด ต่อ 1 บรรจุภัณฑ์ต้องไม่เกิน 100 ml อย่างเช่นเป็นหลอดหรือเป็นขวดเล็กๆดูข้างขวดเกิน 100 ไหม ถ้าไม่เกินก็คือใช้ได้ ถ้าเกิดเกินคือเอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ แต่ใส่กระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องได้ แล้วก็นำไป ได้มากกว่า 1 ชิ้นก็คือชิ้นละไม่เกิน 100 ml แล้วก็ทุกชิ้นรวมกันต้องไม่เกิน 1,000 ml ก็คือได้สัก 10 ชิ้นที่ชิ้นละไม่เกิน 100 ml ย้ำว่าอันนี้หมายถึงกระเป๋าขึ้นเครื่องบินนะ ถ้าเกิดว่าโหลดใต้เครื่องอ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ที่เขาบอกว่าของเหลวเจลสเปรย์สเปรย์ก็ด้วย ก็ถือว่าเป็นของเหลวนะ หมายถึงอะไรบ้าง อาหารอย่างเช่นซุป เครื่องดื่ม น้ำเชื่อม แยมแยมก็ของเหลว น้ำพริก ซอส หรืออาหารอย่างอื่นที่อยู่ในซอส แล้วก็เครื่องสำอาง ครีม โลชั่น น้ำมัน น้ำหอม แล้วก็เจล เช่น ยาสีฟัน ยาสระผม เจลอาบน้ำ หรือวัตถุที่ต้องฉีดพ่น สเปรย์ โฟม นี่ก็ของเหลว หรือสิ่งที่มีส่วนผสมของของแข็งและของเหลว รวมกันอย่างมาสคาร่า ลิปสติกชนิดน้ำ ลิปกลอส คือพวกนี้คือขึ้นได้ แต่ว่าถ้าดูข้างขวดแล้วมันเกิน 100 ml ก็คือไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอาของที่ว่ามานี้ครับ อย่างที่บอกว่าของเหลวไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำ เป็นเจล เป็นสเปรย์ เป็นแยม เป็นอะไรได้สารพัด ขึ้นเครื่องได้ แต่ว่าห้ามเกิน 100 ml นี่ไง ถ้าเกิดเกินเมื่อไหร่ก็ถูกทิ้ง นี่ไงรูปถังขยะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะทิ้งเอง หรือจะให้เขาโยนทิ้ง ถ้าทิ้งเองก็คือก็จะมีถังขยะอยู่ข้างหน้าก่อนที่จะผ่านเครื่องตรวจอยู่แล้ว กลับมาที่กระเป๋าที่โหลดใต้เครื่องนิดนึง ก็คือแนะนำว่าพวกของที่เราไม่แน่ใจทั้งหลาย อย่างในนี้พูดถึงของวัตถุแหลมคมเนี่ยพวกมีดใช่ไหมอาจจะเอามีดไปปอกผลไม้เนี่ยกรรไกรที่มันอันใหญ่ๆนะก็ใส่กระเป๋าโหลดใต้เครื่องไป แล้วก็ของเหลวเจลสเปรย์หรืออะไรที่บอกเมื่อกี้นี้ที่เกินกว่า 100 ml ใช่ไหมอย่างบางทีเอาอะไรดียาสีฟันหลอดใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันเกินแน่ก็ใส่กระเป๋าโหลดใต้เครื่องไป แต่ว่าสิ่งที่ใส่ในกระเป๋าโหลดใต้เครื่องไม่ได้ ก็คือ power bank หรือแบตเตอรี่ลิเธียมต่างๆ ยุคนี้คงมีแต่ power bank นั่นแหละ แต่ power bank มันก็มีหลายขนาดที่ห้ามก็คือ power bank มากกว่า 32,000 อันเนี้ยไม่ได้ แต่เกิดต่ำกว่า 32,000 ก็อาจจะประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ก็จะได้สัก 2 อัน แล้วก็ถ้าต่ำกว่านั้นก็ได้หลายอันเลย พวกนี้ก็คือต้องใส่ในกระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องนะ ใส่ในกระเป๋าใหญ่ไม่ได้พวก power bank เนี่ย ของอื่นๆที่เขาห้ามเลยนะ ห้ามเลยจะใส่กระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ไม่ได้ทั้งนั้นเลย ก็คือพวกของที่เป็นอาวุธทั้งหลาย ถ้าจะเอามีดปอกผลไม้ไปก็อันเล็กๆ หรือไม่ก็ที่ต่างประเทศเขาก็มีขายอยู่แล้ว ปืนหรือมีดอันใหญ่หรือกระบองขวานอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว คือไม่ให้ขึ้น จะใส่ที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้น แล้วก็พวกวัตถุคล้ายๆกับระเบิดอย่างเงี้ย สารพิษเนี่ยไม่ได้ โอเค ก็คือเรารู้แล้วว่ากระเป๋าเล็กอะไรห้ามใช่ไหมพวกของเหลวเกิน 100 ml ห้าม ถ้าต่ำกว่า 100 ml ก็ได้รวมกันไม่เกิน 1,000 ml ส่วนกระเป๋าใหญ่ก็ห้ามก็คือ power bank ให้เอาไปใส่กระเป๋าเล็ก แล้วก็พวกของวัตถุมีคมอาวุธระเบิดทั้งหลาย นอกนั้นได้หมด เอาเป็นว่าที่ห้ามเนี่ยไม่ใส่เลยก็คือมีแต่พวกอาวุธต่างๆเท่านั้น แล้วก็ระวังแค่ของเหลว แล้วก็ power bank ไม่ให้เกินที่กำหนด แล้วก็พอเรามาถึง security check อันนี้แหละที่จะต้องถอดเกือบทุกอย่างออกมาวาง สิ่งไหนที่จะต้องถอดออกบ้าง security check เนี่ยเขาก็จะเป็นสายพาน ก็หน้าตาแบบนี้ก็จะมีสายพานตรงนี้ ซึ่งก็จะมีตะกร้า เราจะต้องเอาของแยกออกมาเลย แต่ละอย่างที่เดี๋ยวจะพูดถึง แล้วก็เอาวางไปในสายพาน ส่วนตัวเราเองก็เดินผ่านในประตูเนี่ย หรือถ้าเกิดเป็นสุวรรณภูมินี่เขาก็จะเหมือนเข้าไปในตู้ เปลี่ยนจากประตูเป็นตู้แทน เสร็จแล้วก็ต้องยกแขนให้เครื่องหมุนผ่านรอบหนึ่ง ถ้าเกิดมันไม่มีเสียงอะไรก็เดินไปเลย แต่เกิดมีเสียงวีวีอะไรขึ้นมาปุ๊บก็เนี่ยแหละ ถือไม้มาแล้ว สีเหลืองๆเนี่ยเอามาลูบลูบไล้ <laughs> จนเสียวเลย ตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องแยกออกมา เอาวางใส่ในตะกร้าแยกต่างหาก ตะกร้าละหนึ่งอย่างนะ พวกเสื้อหนาว เสื้อแจ็คเก็ตต่างๆ ต้องถอดออกมาวางในตะกร้า พวกคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ตามรูปมีมือถือด้วยอ่ะ เอามาวางแยกต่างหาก แต่ส่วนตัวนะ เอาออกมาวางแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียว พวกมือถือต่างๆเนี่ยเราใส่ในกระเป๋าเป้ไป เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการหายได้ง่ายมาก คือจะวางหมดเลยมันก็ดูจะจุกจิกเกินไป ในรูปตัวอย่างนี่มือถือยังเป็นปุ่มกดอยู่เลย แล้วก็พวกของเหลวอย่างที่ว่าที่ไม่เกิน 100 ml ใส่ในถุงซิปล็อกทุกขวดรวมกันได้ไม่เกิน 1 ลิตร คือ 1,000 ml เนี่ย ในรูปเหมือนว่าให้แยกออกมาด้วย แล้วก็พวกกระเป๋าต่างๆ เพราะว่ากระเป๋าเป้ของเราเนี่ยเราก็ต้องวางใส่ในตะกร้าหรือเรียกว่ากระบะก็ได้ใส่ในกระบะเหมือนกัน คือสรุปว่าถ้าเรามีแต่กระเป๋าเป้ซึ่งไม่มีของพวกนี้เลย เสื้อหนาวก็ไม่ได้ใส่มา ซึ่งขึ้นเครื่องบินไกลๆก็น่าจะมีเสื้อหนาวติดตัวมาอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามีแต่กระเป๋าก็วางแต่กระเป๋าอย่างเดียวแล้วก็ไป แต่เกิดมีโน้ตบุ๊กมีเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ก็ต้องแยกออกมา ส่วนพวกของเล็กๆกระจุกกระจิกพวกนี้เอาว่าไม่ต้องหรอก ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าต้องเอาออกมาด้วยหรืออะไรก็ค่อยเอาออกมา ก็มาสรุปขั้นตอนอีกทีหนึ่งที่จุด security check เขาก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยเอาสัมภาระอย่างที่บอกอ่ะต้องแยกออกมาใส่กระบะละหนึ่งอย่าง เช่นเครื่องคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแท็บเล็ตต่างๆนะแต่มือถือเราแนะนำให้ใส่ในกระเป๋าเป้ไว้ หรือกระเป๋าถือไว้ เพราะว่าถ้าวางแยกก็เสี่ยงต่อการหาย แยกโน้ตบุ๊กแยกเสื้อคลุมเสื้อกันหนาวออก แล้วก็พวกของเหลวที่ว่ามานี้ก็แยกออกมา ในรูปมันมีมือถือแต่ในนี้เขาไม่ได้พูดถึงมือถือนะเนี่ยเขาบอกสัมภาระมีค่าก็ขอให้ใส่ในกระเป๋าสัมภาระของตนปิดให้เรียบร้อย เพราะว่าชิ้นเล็กๆมันหายได้ง่ายมาก อย่างอ๊อฟเนี่ยเคยทำเข็มขัดหายมาแล้ว ยิ่งถ้าคนเยอะๆนี่ยิ่งระแวง ประมาณว่ามัวแต่วางอ่ะ เอ้ยโน้ตบุ๊กก็มีเว้ย ไอ้เสื้อหนาวก็มี ไอ้นั่นไอ้นู่นก็มี มัวแต่วางวางวางปุ๊บถาดมันเลื่อน ไอ้ของที่วางกันก่อนเนี่ยมันเลื่อนออกไปไกลแล้วยิ่งใครมาคนเดียวด้วยนี่เฮ้ยแบบว่าคือเสร็จแล้วต้องรีบวิ่งไปผ่านเครื่องออกไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ากังวลว่าคนอื่นเขาจะ หยิบของเราไปไงคือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ค่อยได้ช่วยดูให้นะบอกไว้ก่อนเฮ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งรองเท้าด้วยหมายถึงว่าถ้ารองเท้าใหญ่ๆนะอย่างพวกเรามีรองเท้าใหญ่ๆอยู่เขาก็จะให้ถอดมาวางด้วยเหมือนกัน ก็คือเอาวางบนถาดแล้วก็ผ่านเข้าเครื่องไปเสร็จแล้ววางของหมดแล้วก็ตัวคนน่ะก็เดินผ่านเครื่องตรวจอย่างที่บอกเหมือนกันตรวจทั้งของตรวจทั้งคนแต่ก็คนที่ยกเว้นหน่อยนึงก็คืออย่างเช่นใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือกำลังตั้งครรภ์ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ แล้วถ้าคนเดินผ่านเครื่องตรวจแล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรไม่มีวีวีอะไรปุ๊บก็โอเคเดินไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดสัญญาณเตือนขึ้นมาก็ต้องเดินกลับออกไปเพื่อสำรวจดูอีกครั้งว่ายังมีของที่เป็นโลอันนี้เนี่ยพวกกระเป๋ากางเกงทั้งหลายอ่ะบางทีถ้ามีเหรียญมีอะไรอยู่อ่ะหรือหัวเข็มขัดไงเขาถึงให้ถอดหัวเข็มขัดเนี่ยมันก็เป็นโลหะใช่ไหมเขาจะตรวจจับโลหะไง ถ้ามันมีสิ่งอะไรที่เป็นโลหะอยู่ในตัวของเราเนี่ยอันนี้แหละมันก็จะส่งเสียงงั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเอาไม้มาเอามาลูบลูบลูบว่าไอ้โลหะนี้มันอยู่ตรงไหน โอเคตัวคนผ่านไปก็คือระแวงแค่เรื่องโลหะอย่างเดียวแต่ตัวของเนี่ยก็คือบางทีเขาดูสแกนในกระเป๋าเราแล้วเนี่ยเห็นอะไรผิดปกติปุ๊บคือบางทีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาไม่แน่ใจเขาก็จะขอเปิดกระเป๋า จีเนี่ยเขาจะโดนประจำเรื่องของ power bank ครับแล้วก็พอตรวจอะไรจบหมดปุ๊บก็อย่าลืมสำรวจว่ามีอะไรที่ลืมบ้างไหมก่อนที่จะเดินต่อไป แล้วก็เสริมนิดนึงที่ในนี้ไม่ได้พูดถึง เราควรจะกะระยะเวลาก่อนที่จะมาสนามบินเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสนามบินใหญ่แค่ไหนเพราะว่าถ้าสนามบินใหญ่เนี่ยมันก็เดินกันเยอะก็เลยต้องเผื่อเวลาเยอะนิดนึงแล้วก็บางช่วงเนี่ยผู้โดยสารคนอื่นก็อาจจะเยอะด้วย ก็ตั้งแต่การต่อคิวโหลดกระเป๋าแล้วอะถ้าคิวมันยาวแห่กันมาพร้อมๆกันเนี่ยก็อาจจะทำให้ขึ้นเครื่องบินไม่ทันก็เลยต้องเผื่อเวลาก่อนมาสนามบินสัก 4-5 ชั่วโมงในกรณีสนามบินใหญ่แต่สนามบินเล็กๆจะ3ชั่วโมงก็แล้วแต่ก็ต้องระวังเรื่องที่อาจจะมีคนมาเยอะด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ควรจะไปถึงหน้าเกตซึ่งพอเราโหลดกระเป๋าใหญ่ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ boarding pass มาซึ่งเขาก็จะบอกเราว่าให้เป็นที่เกตไหนคือพอเราผ่านจุดตรวจกระเป๋าไปแล้วเราก็จะต้องเดินไปที่เกตแล้วซึ่งตรงนั้นก็จะมี duty free ขายของอะไรพวกนี้เราก็เดินไปที่เกตซึ่งควรจะมาถึงก่อนล่วงหน้าก่อนเครื่องบินออกสัก45นาทีถึง1ชั่วโมงเพราะว่าสายการบินเขาก็มักจะให้เราขึ้นเครื่องบินก่อน ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอประสบการณ์เด็ดๆอะไรมาบ้างก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ